พอพูดถึงชื่อเจมณฑลจีราเนี่ยนะฮะ ผมว่าภาพในหัวของแต่ละคนนี่น่าจะต่างกันสุดขั้วเลย
ต่างกันมากเลยค่ะ
คือถ้าเป็นคนยุค เก้าสิบ แบบผมเนี่ย ภาพแรกที่ขึ้นมาเลยคือ รอยยิ้มในโฆษณา twelve plus
อ๋อ อันนั้นเป็นภาพจำเลยนะคะ
ใช่ที่แบบเด็กคนเนี้ยใครก็ไม่รู้อยู่ดีๆ ก็ดังเป็นพลุแตกทั่วประเทศเลย แต่พอมาถามคนรุ่นใหม่ๆหน่อย
อือหือ
เขาอาจจะนึกถึงภาพโปรดิวเซอร์มือทอง ผู้อยู่เบื้องหลังเพลงเท่ๆ ของ Slot Machine หรือไม่ก็ผู้ร่วมก่อตั้ง Wonderfruit ไปเลย
ซึ่งมันเป็นสองภาพที่แทบจะเป็นคนละขั้วกันเลยนะคะ และนั่นล่ะค่ะ คือภารกิจของเราในวันนี้
ครับ
เราจะมาลองปะติดปะต่อเรื่องราวของผู้ชายคนนี้กัน จากข้อมูลที่เราไปรวบรวมมา ทั้งบทสัมภาษณ์เชิงลึกจาก The Clouds จากมิวเซียมสยาม เบียร์ไทย คือหลายที่มาก
เพื่อจะหาคำตอบว่าจากจุดที่เป็นซูเปอร์สตาร์วัยรุ่นเนี่ย อะไรคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้เขาเลือกเดินอีกทางหนึ่งไปเลย แล้วก็ไปสำรวจปรัชญาที่คนชอบเรียกว่า slow life
ๆ แต่ในนิยามของเขามันซับซ้อนกว่านั้นเยอะมากเลยค่ะ
โอเค งั้นเราต้องย้อนกลับไปจุดเริ่มต้นเลย ปรากฏการณ์ยุค เก้าสิบ
ค่ะ
ตอนนั้นผมก็วัยรุ่นคนหนึ่งที่แบบงงมาก เด็กคนนี้เป็นใครมาจากไหนทำไมอยู่ๆถึงดังขนาดนี้โปรไฟล์เขาเนี่ยน่าสนใจมากนะ เกิดฮ่องกงเป็นลูกครึ่งหลายชาติ
ใช่ค่ะ ไทยฮ่องกง เยอรมัน ตะวันออกกลาง
แล้วก็เปรี้ยงขึ้นมาจากปกนิตยสารเธอกับฉันกับโฆษณาโคโลญยีตัวนั้นนะฮะ
ที่น่าสนใจนะคะ คือตัวเขาเองเนี่ยก็งงไม่ต่างจากเราเท่าไหร่เลย
เอ้าเลยครับ
ในหลายบทสัมภาษณ์เขาเล่าคล้ายๆ กันว่าความดังที่ได้มามันเหมือนเป็นเรื่องเอ่อฟลุกมากกว่าฝีมือ
ฟลุก
ใช่ค่ะ ตอนนั้นอายุแค่ สิบสาม สิบสี่ เอง เวลาไปออกรายการทีวี แล้วพิธีกรถามว่าทำอะไรมาถึงได้ดัง เขาจะอึดอัดมาก
อ๋อ
เพราะคำตอบในใจเขาคือ เปล่าครับ ไม่ได้ทำอะไรเลย มันเป็นความรู้สึกที่แบบว่างเปล่า ว่าเรายังไม่มีทักษะอะไรที่เป็นแก่นสารจริง ๆ เลย
ผมสงสัยมาตลอดเลยนะว่าการที่เขาดังเปรี้ยงขึ้นมาจากหน้าตาแบบนั้นเนี่ย สุดท้ายแล้วมันเป็นพรหรือเป็นคำสาปสำหรับเส้นทางดนตรีของเขากันแน่
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ คือในช่วงแรก ๆ มันอาจจะดูเหมือนพรที่ทำให้เข้าวงการง่าย
ครับ
แต่ในระยะยาวมันกลายเป็นกำแพงที่สูงมาก พอเขากลับมาทำเพลงตอนอายุ สิบเจ็ด กับอัลบั้มแรกชื่อเจ
อัลบั้มเจผมจำได้
ภาพลักษณ์เด็กหนุ่มหน้าตาดีมันมาก่อนผลงานเสมอเลยค่ะ คนก็ตัดสินไปแล้วว่า
อ๋อ ขายหน้าตา
ใช่เลยค่ะ เขาเคยบอกว่ารู้สึกเหมือนต้องทำงานหนักกว่าคนอื่นเป็นสองเท่า เพื่อหลบภาพนั้น แล้วถึงแม้อัลบั้มแรกจะได้มีส่วนร่วมบ้างนะคะ เขาก็ยังรู้สึกว่ามันมันไม่ใช่งานของเขาร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่ดี
ไอ้ความรู้สึกอึดอัดกับภาพลักษณ์นี่แหละ ผมว่าน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของทุกอย่างเลยนะฮะ
อืม
มันผลักให้เขาต้องไปหาคำตอบว่าจริง ๆ แล้วเขาต้องการอะไรกันแน่ จนกลายมาเป็นปรัชญาการใช้ชีวิตที่แบบโคตรจะน่าสนใจในตอนนี้เลย
และไอความอึดอัดที่คุณว่ามานั่นแหละค่ะ คือเชื้อเพลิงชั้นดีเลย มันกลายเป็นปมในใจที่เขาต้องหาทางคลี่คลาย
ด้วยการพิสูจน์ตัวเอง
ใช่ค่ะ โดยการพิสูจน์ตัวเองผ่านผลงาน และเพื่อจะทำแบบนั้นได้ เขาต้องออกแบบชีวิตตัวเองใหม่ทั้งหมด ซึ่งก็นำมาสู่ปรัชญาที่เขาเรียกว่าความสบาย
ใช่คำว่า slow life ของเขาเนี่ยมันมันไม่ได้แปลว่าช้าๆ เนิบๆ เลย
ไม่ใช่เลยค่ะ
แต่เขาให้นิยามว่ามันคือความสบายที่เกิดจากการควบคุมและออกแบบชีวิตได้เองทั้งหมด
ถูกต้องค่ะ
ผมว่าตัวอย่างที่ชัดที่สุดคือเรื่องการเข้ากรุงเทพ
อ่าเรื่องนี้ชัดมาก
เขาจะวางแผนมาแค่อาทิตย์ละวันเดียวเป๊ะๆคือวันพุธ เพราะเขาวิเคราะห์มาแล้วว่ารถไม่ติดที่สุด
อือฮึ
เพื่ออะไรก็เพื่อจะได้ไม่เสียเวลาชีวิตไปบนท้องถนนไง ส่วนอีก หก วันที่เหลือคือ my time ของเขาล้วน
มันคือการใช้ชีวิตอย่างมีกลยุทธ์ขั้นสูงเลยนะคะ เขาไม่ได้ขี้เกียจแต่เขามองว่าอุปสรรคเล็ก ๆ น้อย ๆ ในชีวิตประจำวันนี้แหละ คือตัวบั่นทอนพลังงานและความคิดสร้างสรรค์
ๆ อ๋อ
เขามีความเชื่ออย่างหนึ่งที่น่าสนใจมากคือ สิ่งแวดล้อมรอบตัวจะเปลี่ยน productivity ของเราได้มากที่สุด ดังนั้น แทนที่จะฝืนสู้กับสิ่งแวดล้อมที่ไม่เอื้ออำนวย เขาก็แค่ดีไซน์สิ่งแวดล้อมที่ใช่สำหรับตัวเองขึ้นมาเลย
จริงด้วย แล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องใหญ่นะ เรื่องเล็กๆ ในชีวิตประจำวันก็เหมือนกัน กิจวัตรเขาเป๊ะมาก ตื่นเช้าตีห้าหรือเจ็ดโมง
เช้ามาก
แล้วสิ่งแรกที่ทำไม่ใช่หยิบมือถือมาไถดูโซเชียลนะฮะ
ไม่เลยค่ะ
เพราะกลัวสมาธิแตก แต่คือการฝึกโยคะ ซึ่งเขาทำมาตั้งแต่อายุ สิบสาม แล้ว
การตัดสิ่งรบกวนออกไปให้หมดคือหัวใจสำคัญในปรัชญาของเขาเลยค่ะ มันลามไปถึงเรื่องการตัดสินใจเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่เขาไม่อยากเสียพลังงานสมองไปกับมัน
อย่างเรื่องเสื้อผ้า
ใช่เลยค่ะ อย่างเรื่องเสื้อผ้าเขาจะใส่แต่สีดำเพื่อจะได้ไม่ต้องคิดว่าจะใส่อะไรดี
โห ฟังดูเหมือนสตีฟ จ็อบส์เลยนะฮะ แต่นี่คือเอามาปรับใช้เพื่อเป้าหมายด้านความคิดสร้างสรรค์ล้วนๆเลย
ใช่ค่ะ
แล้วเรื่องไม่ follow ใครใน Instagram นี่ก็สุดยอดเหมือนกัน เขาบอกว่าอยากเป็นคนเลือกเสพข้อมูลเอง ไม่ใช่ให้อัลกอริทึมมาป้อนให้ว่าอะไรกำลังเป็นเทรนด์ มาที่ค่ะ
เขาเคยพูดไว้แล้วว่า เวลาคืออิสรภาพ การที่เราควบคุมตารางเวลาของตัวเองได้ นั่นคืออิสรภาพที่แท้จริง
อืม
ซึ่งมันก็ไปตรงกับแนวคิดในหนังสือดังอย่าง The four Hour Work Week ที่เขาเคยแนะนำด้วย
พอฟังแบบนี้แล้วภาพมันชัดขึ้นมากเลยนะว่า ทั้งหมดที่เขาทำทั้งการจัดตารางชีวิต การตัดสิ่งรบกวน มันคือการเตรียมห้องทดลองของเขาให้พร้อมอยู่เสมอ
อือฮึ
เพื่อเป้าหมายเดียวเลยคือการสร้างสรรค์ผลงานเพลง ซึ่งก็นำมาสู่บทบาทโปรดิวเซอร์ที่ทุกคนในวงการยอมรับ
ใช่ค่ะ เขาไม่ได้รอแรงบันดาลใจ แต่เขาสร้างสภาพแวดล้อมและวินัยที่แทบจะบังคับให้ความคิดสร้างสรรค์มันเกิดขึ้นมาเอง
อ๋อฮะ
ซึ่งนี่คือเคล็ดลับที่ทำให้เขาทำงานกับศิลปินเบอร์ใหญ่ ๆ ได้อย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็น Slot Machine twenty-five Hours หรือคุณฮิวโกรจุลจักร
ผมชอบฉายาที่คุณเฟิร์ส Slot Machine ตั้งให้เขามากเลยนะ นักวิทยาศาสตร์ในห้องแลบดนตรี
มันเห็นภาพมากเลยนะคะ
เห็นภาพมากคือเขาเปลี่ยนบ้านทั้งหลังให้กลายเป็นสตูดิโอ ห้องนอนตัวเองนี่เล็กลงเรื่อยๆ จนเหลือแค่เตียงอันเดียวอยู่มุมห้อง
<laughs>
นอกนั้นคือเครื่องดนตรีกับอุปกรณ์อัดเสียงทั้งหมด มันคือการอุทิศชีวิตให้ดนตรีจริง
และเมื่อถามว่าอะไรคือซูเปอร์พาวเวอร์ของเขาคำตอบที่ได้มันเรียบง่ายจนน่าทึ่งเลยค่ะ
ๆ คืออะไรครับ
เขาบอกว่ามันคือความขยัน
ความขยัน
ใช่ค่ะ ความขยัน เขาไม่เชื่อเรื่องการรออารมณ์ศิลปิน แต่เชื่อในการลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ จนร่างกายและจิตใจมันเข้าสู่สภาวะที่เรียกว่า flow state
Flow state
เป็นภาวะที่จดจ่อกับสิ่งที่ทำแบบเต็มร้อย เหมือนนักกีฬาที่มองเห็นแค่ลูกบอลในสนาม ไม่รับรู้อะไรอย่างอื่นอีกแล้ว
อ๋อ
ประสิทธิภาพในการทำงานมันจะสูงมาก
สูงมากครับ
ซึ่งความขยันกับวินัยที่ว่าเนี่ยมันระเบิดออกมาให้เห็นชัดที่สุดในโปรเจกต์อัลบั้มด้วยความเคารพ
โอ้โห โปรเจกต์นั้น โห โปรเจกต์นี้คือตำนานเลยเลยฮะ เขาใช้เวลาบ่มเพาะไอเดียถึง สิบห้า ปี และพอตัดสินใจจะทำจริง ๆ ก็คือล็อกคิวตัวเอง สอง ปีเต็ม ไม่รับงานอื่นเลย
เพื่อทำอัลบั้มนี้อัลบั้มเดียว
ครับผม
ความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดสำหรับเขาในโปรเจกต์นี้ คือการเขียนเนื้อเพลงภาษาไทย
อ่า
ซึ่งเขาไม่ถนัด
ใช่ค่ะ เขายอมรับว่าเป็นจุดที่ไม่ถนัดเลย แต่วิธีแก้ปัญหาของเขานี่มันสะท้อนตัวตนเขามาก เขาไม่ได้ไปหาคนอื่นมาเขียนให้
แต่เขาฝึกเอง
เขาฝึกมันด้วยตัวเองค่ะ แต่งเพลงเป็นแบบฝึกหัดเก็บไว้ก่อนเลย ร้อยห้าสิบ เพลง
บ้าไปแล้ว ร้อยห้าสิบ เพลง
เพื่อให้เข้าใจธรรมชาติของภาษาไทย
แล้วยังมีกฎเหล็กที่ตั้งไว้กับตัวเองอีกนะ ว่าอัลบั้มนี้ทุกอย่างต้องทำคนเดียว
ทุกขั้นตอนเลยนะคะ
เล่นดนตรีทุกชิ้น อัดเสียง mix mastering คือทุกขั้นตอนต้องมาจากมือเขาคนเดียวเท่านั้น
เพื่อให้มันเป็นงานที่มาจากตัวเขาจริง ๆ แบบที่เขาเคยโหยหามาตลอด
แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่ง
เรื่องไม่ตัดผม
<laughs> ใช่ค่ะ ตั้งเงื่อนไขว่าจะไม่ตัดผมจนกว่าอัลบั้มจะเสร็จ ตอนนั้นผมยาวเฟื้อยเลย
ผมจำได้
ผลลัพธ์ที่ออกมามันก็สมกับการรอคอยนะคะ อัลบั้มด้วยความเคารพกลายเป็นงานคอนเซปต์อัลบั้มที่เล่าเรื่องวงจรความสัมพันธ์ที่วนลูปไปเรื่อยๆ เป็นงานที่ส่วนตัวมากๆ
ครับ
จัดแนวดนตรีก็ยากแต่สุดท้ายมันคือการปลดปล่อยตัวตนทางดนตรีของเขาอย่างสมบูรณ์ และที่สำคัญคือมันได้รับการยอมรับจากนักวิจารณ์ คว้ารางวัลอัลบั้มยอดเยี่ยมจากเวที Season Awards ไปครองได้
ซึ่งมันเป็นการพิสูจน์ให้เห็นเลยว่า แนวทางของเขาที่มุ่งมั่นทำงานจากความตั้งใจจริง โดยไม่สนกระแสหลักเนี่ย มันก็ประสบความสำเร็จในแบบของมันได้
ใช่เลยค่ะ
พอมาถึงจุดเนี้ยคุณอาจจะคิดว่าเขาคงพอใจกับการเป็นศิลปินเดี่ยว เป็นนักวิทยาศาสตร์ในห้องแลบของตัวเองไปเรื่อยๆ ใช่ไหมครับ
อืม
แต่เปล่าเลย สเต็ปต่อไปของเขามันใหญ่กว่านั้นอีก เขาเริ่มเอาแนวคิดเรื่องการสร้างสรรค์ของเขาเนี่ยไปต่อยอดสู่การสร้าง community เลย
ใช่ค่ะ โปรเจกต์อย่าง Wonderfruit คือตัวอย่างที่ชัดที่สุดเลยค่ะ
ครับ
มันไม่ใช่แค่เทศกาลดนตรี แต่มันคือการขยายแนวคิด การออกแบบสิ่งแวดล้อมของเขาจากสเกลบุคคลไปสู่สเกลชุมชน
อ๋อ
เขาพยายามสร้างพื้นที่ที่ผสมผสานดนตรี ศิลปะ อาหาร แนวคิดเรื่องความยั่งยืน ทุกอย่างเข้าด้วยกันเพื่อกระตุ้นให้เกิดความคิดสร้างสรรค์และประสบการณ์ใหม่ๆ ให้กับคนที่มาร่วมงาน
มันเหมือนการสร้างห้องทดลองขนาดยักษ์ ที่เปิดให้คนอื่นเข้ามามีส่วนร่วมด้วยเลยนะ
ใช่ค่ะ แล้วยังมี อาร์ ซี โอ แอ อีก
อาซิโอล่านี่คือแพลตฟอร์มระดมทุนใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ เป็นแพลตฟอร์มระดมทุนให้คนทำงานสร้างสรรค์โดยเฉพาะ อันนี้ก็เหมือนเป็นการส่งต่อเครื่องมือให้คนอื่นได้ทำตามความฝันของตัวเอง เหมือนที่เขาได้ทำสำเร็จมาแล้ว
อืม
ถูกต้องค่ะ มันคือการเปลี่ยนจากผู้สร้างมาเป็นผู้สนับสนุนการสร้างสรรค์ ซึ่งเป็นวิวัฒนาการที่น่าสนใจมาก
พอเรามองย้อนกลับไปทั้งหมดนี้ มันเหมือนการเดินทางครั้งยิ่งใหญ่เพื่อนิยามตัวตนของเจมณฑลเลยนะฮะ
ๆ ค่ะ เป็นการเดินทางที่ยาวนานมาก
จากการเป็นไอดอลที่ถูกจำกัดด้วยภาพลักษณ์ที่คนอื่นสร้างให้ สู่การเป็นศิลปินที่ออกแบบชีวิตและผลงานทุกอย่างด้วยตัวเอง โดยมีวินัยและความขยันเป็นอาวุธสำคัญในการสร้างอิสรภาพ
ค่ะ และมันมีจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่น่าสนใจมากจากบทสัมภาษณ์ชิ้นหนึ่งที่อยากจะทิ้งท้ายไว้
ครับ
เขาเคยเล่าว่า การตัดสินใจครั้งสำคัญที่สุดในชีวิตที่ทำให้เขามั่นใจว่าจะเดินบนเส้นทางสายดนตรีอย่างแน่วแน่จริง ๆ เนี่ย มันเกิดขึ้นหลังจากการเดินทางไป spiritual retreat ที่ประเทศเปรู
Spiritual Retreat หมายถึงการไปปฏิบัติธรรมหรือบำบัดทางจิตวิญญาณอะไรทำนองนั้นเหรอครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ เขาบอกว่าประสบการณ์ครั้งนั้นมันเหมือนการดำดิ่งลงไปสำรวจจิตใต้สำนึกของตัวเอง
โห
ทำให้เขาได้เผชิญหน้ากับความกลัวที่อยู่ลึกที่สุดในใจ ไม่ว่าจะเป็นความกลัวที่จะทำให้พ่อแม่ผิดหวัง ความกลัวที่จะล้มเหลวในสิ่งที่รัก หรือความกลัวที่จะไม่เป็นที่ยอมรับ
อืม
การได้เผชิญหน้ากับปีศาจในใจตัวเองนี่แหละ ที่ทำให้เขากลับมาพร้อมกับความชัดเจนว่า ต่อจากนี้จะใช้ชีวิตเพื่ออะไร
โอ้โหเป็นการเดินทางที่ลึกซึ้งมากจริง
ซึ่งมันก็ทิ้งคำถามที่น่าคิดไว้ให้เราเหมือนกันนะคะ ว่าบางทีแล้วการจะเข้าใจตัวเองอย่างแท้จริงได้เนี่ย คนเราจำเป็นต้องเดินทางไปไกลแค่ไหน
ๆ หรือต้องดำดิ่งลงไปเผชิญหน้ากับอะไรกันแน่
ใช่ค่ะ และการก้าวข้ามความกลัวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในใจ มันจะสามารถปลดล็อกศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในตัวเราได้มากขนาดไหน เป็นเรื่องที่น่าเก็บไปขบคิดต่อจริง ๆ ค่ะ